หลายกับบ่ตา
โอ้ได้หลายมาตั้งแต่เช้า หัวใหญ่ก็มีอยู่
ไงเยอะน่ะ มาหัวกวนมันอยากเป็น จังไงหัวเป็นหัวเก่าหลัง เป็นเบาๆ
ใช่ล่ะ <laughs> สับ แต่จะได้แต่หัวใหญ่เลยครับ
ด่ากระสีไงบ่นี่ นี่มันดูเหงาโว้ยด่าไง
สุดแล้ว
สุดแล้วเอ้า
สุดหัวแล้วตอนนั้น
เป็นจริงอะ
หัวมันเก่าแล้วตัวนี้
หัวไหม
บ่ว่ามันนั่น
เออหัวหัวมันถวนแล้ว
เออ ทวนแล้ว
มันสุดแล้วสุดใหญ่แล้วซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ยหัวหน่อย
บ่ถือ
มันติดแตกเด้อ หัวไข่อยู่
มันยังมิดแน่ตัวนี้บ่แม่นมันถือกินยาติ
ตืบกัน
อู้หู มันก็สอกแสกคักแต่
เขาหักไหมครับ
อืมได้บ่ล่ะฮะ
<laughs> มันได้ก็ติดแตกเด้อ ซับบางหันไข่อยู่มันบ่แตก บินอีกเด้อ
ไปทางใดนี่
เสียมบินอีกเด้อ พองัดขึ้นเลยครับเออ
เคยอยู่ สิไปนาอีกหลายอยู่น่ะ
อืม อืม พี่น้องเขี่ยเดียวทีนี้
อืม
เออเบิ่งมันแตกเขาหักไหม แตกครับ ว้าวมันหัวใหญ่ ใครอยู่หรอวะ จักหับ
ค่ะ ปาด อุดไปถือหากแม่ มันก็ย่อมหลายแต่เป็นนะ
สองหัว หับมัน
ครับ ได้บ่ฟัง
ดิน
อืม
เอ๊ะ
ก็เบิ่งได้เป็นหยัง มันเอี่ยมเข้าไปทางนั้น มันเป็นงอซอกงอกเข้าไปจังซั่น
จะได้ ว่า นั่นเลย เขาหักไม่ หักเลย ว่าหักเอาบ่ได้เขาหักไม่ ไอ้กล มีกล
เนี่ย
พี่น้องแต่หัวใหญ่ หัวใหญ่หัวหน่อย สำหรับวันนี้ก็มี สามมีสี่ครับผม ครับ บ้านหนองงัวครับผม แต่ว่ามืออื่นนี่บ่แน่ มืออื่นอาจจะเป็นสิบครับ
ใหญ่หลายบ่มี
พี่น้องอุ้ย หัวใหญ่มากเลย โอ้หัวยาวตัวตึง
หัวยาว
หัวยาวเดียวนี่ไข่
หัวยาว
รสชาติจะบ่ถึงหัวหนึ่งกินไม่คือกัน
มันจะบ่แสบคือหัวหน่อย
เบิ่ง โอ้หัวยาวเลย
มันแก่มันก็ เหนียวตัวเนาะ
โอ้เหนียวเสียบเด้นี่ซุ่มนี่ เนี่ย
หัวหน่อยมันบ่เหนียวเลย
แม่นหัวหน่อยมันบ่เหนียวซุ่มเหนียวๆแล้วมันแซ่บ โอ้หมดพี่น้อง นี่หมดมาขึ้นแนวกินด้วยนะ เออเออ
ยกเสียงขึ้นบันไดก่อนของไปใหม่
นี่พี่น้อง
พวก เสียมด้ามยาวเหรอ
มันตะได้มันตะได้มันหัวใหญ่หัวยาว พี่น้อง โอ้ยังงามเลยครับ
มันเป็นหัวกลับขึ้นไปจังซั่น
หักไหม อืม
พี่หัวมันมาอยู่ทางพี่
อืม
อืม
หักไม่เด้เนี่ยระวังเด้อ เสียมงอเด้อ
อืม
ขวน อืม บินบ่ล่ะ
บัว จักเป็นจังได พยายามแต่มันดีด หัก
พ่อพ่อ นั่นว่าแล้วว่า ปาด
หนังสะเทาะ สู้บ่ไหว
แสดงมันเลิกกี่ตัน
ให้มันรักให้ข่อยเนี่ย
มันหัวเหี่ยวเท่านี้ลึก
อืม
ลงไปลงมาลงงัดจ่อย
เป็นน้ำหมองอยู่เด้เนาะ
เป็นน้ำดอน มันเอาโยกค่อยๆมันลันโปะ
อืม อืม ดู
ไป
โอ้
เดี๋ยวว่าได้นั่งเกียกเอาจังแล้ว
มาเต็มตา
เฮ้ยเต็มจังไดตาใหญ่
ตาใหญ่กระรอบ <laughs> ไปไปปอกที่นี่ ตาใหญ่มันเลยนั่นเต็ม นี่ตอนนี้ปอกอยู่นี่
เดี๋ยวตาหน่อยๆมากคือบ้านโคกไปเก็บเห็ดแหม่พระเจ้าได้พูดละตา
ดินใครอยู่ดินมันแห้ง
แม่นอยู่มันนั่งได้ คันดินบ่แห้งนั่งบ่ได้นี่โอ้ตกใจคักคนดอกคน แง่ท้องเบ่งที่แอบแอบอยู่
หัวไข่อยู่ หัวหัน แสดงว่าอยู่แถวนี้หัวดี
ว่าเลิก
ซ้ำ ซ้ำ
เนี่ย
ซ้ำพ่อปลาแตก ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเพิ่นมาหม่องนี้มันสองสามมื้อติหม่องนี้
เขามาบ่หอดจักเที่ย สมัยตะกี้มาเอาอยู่นี่ล่ะสมัย
เออ
อืม
บัดที่นี่มากวนดูๆบ่ฝังเครือมันก็ตายไป โอ้ หัวไข่โยนมาดู
ห่วย
เอาสิรับสิรับ
ห้าหลุดมือหักนั่นเถือกจมเด้
เอามันก็แตกฮะ
มันรับประกันเด้
มันก็แหงโอ้แมงเจาะแมงเจาะ
ถือกจมเด้ ส่วนสิได้หัวงามปานนั้น
โอ้ หัวงามหัวงาม เดี๋ยวหัวงามหุ่นสองหัวตัวนี้
รุ่นจังว่าไหม ก็ได้แล้วละอายเวลา
บ่ายโมงกว่าแล้ว
มีเวลาอีกมันเรียก ส่วนสิไปเห็นเรื่องกินกินเขา
บ่ายสองยังออกไปก็ได้หรอก
ถ้าอยู่ดอกไปเฮ็ดงานบ่ได้กลมัน กลมันไปนี่เจ้าก็สิเบิดแห้งคือกันนะโอ้ยบ่ไปดอกเฮ็ดงาน
เสียดายตัวไปนี่ก็จะได้
กลเป็นแล้วบ่กล ตะกี้ก็กลน้ำกันนั่นล่ะ
มันสิได้หลายโพด
ตะกี้ก็มากลน้ำกันผู้ละเสียม มันก็สิย่านเพิ่นใหญ่สิตัวไปเฮ็ดงาน
โอ้แต่แต่บางคนกับเมียอยู่ทั้งแขนทั้งขาเนี่ย
มันธรรมดาเด้
แต่ขาก็ปวด เมื่อวานซากไปไถสวนโอ้ย มือกับโพงพ่อมือ
บ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดเวียกหนักจัก
อัน ดิน มันว่าท่านนี่แน่นท่านแห้งเนาะมันเหนียว โอ้ยเสียดายเลย
อืมเท่าไหร่ยังบ่ได้ทิมดอกนา
บ่ถิ่มแล้วแต่ตีมันตีงามๆนะ
รับรองว่าลงท้องเบิด
สามเปียงเลย
ที่นี่ก็ล่างตัวดังไฟใช้พันเลยอยู่
แม่นอยู่
ซึ่งตั้ง
โอ้สามเปียงเลย
คนละมักต้มใส่เกียร์แม่คนละบ่มักหนึ่ง
มันเป็นยังไงล่ะ
บ่คือกันเนาะ
อืมมันจัง ต้มมันเป็นแดงๆจังไดเป็นบ่หวาน
เอ้ามันก็เป็นจังซี่ไว้
หวานไหม
มันก็เป็นจังซี่มันก็บ่เข้ารูป
มันสิมีอีกเปียงหนึ่งเด้ นี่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 
เอามาเอามาโอ้ย
ก็ยังว่าสี่เปียง
สมพ่อมันบ่เข้ารูปนี่แหมขาดสี่ท่อนพุ่นน่ะมันหัวเดียว
ข่อยมักต้มใส่เกียร์นัวๆแซ่บ เท่าเก่า
มันมันสิหวานพี่เนาะ
จักมันมักจังซั่น
เบิ่ง เสียดายหัวเต็มมึงด้วย <laughs> เบิ่งเลยโอ้ย หัวเต็มมัน
เอาไม้เสียบ
โอ้ยเสียดาย
มันเป็นอันเดียวกัน ถ่ายรูป
เสียดายเสียดาย หัวใหญ่ซ้ำงามๆซ้ำ หัวใหญ่ครับยุ่น ไปสับ <laughs> เอาเอาก็เป็นซั่น
สอง สาม
ลืมตีเสียมขึ้นตัว
โอ้อันนี้แน่นแฮง
นั่นมันหัวใหญ่
อันนี้สิขึ้นอยู่เนี่ย
เอ้ามีสามติ
อืม
โอ้ ลงเดียวมีสาม เนี่ยไปงัดมันแกะรถมัน อย่าไปคุ้ยอย่าไปคุ้ย
มึงเด้อ สิเอาหัวหน่อยพุ่นเด้อโอ้ยมันมีหากใหม่ก็ย้อนแม่น
นี่ก็หักแตก
มันไป เสียงมันงัดหากใหม่
อืม
นั่น หัวนี่ไข่อยู่
เอาว่าสำนี่ <laughs> ได้
เอาเอา
ได้คำหนึ่งเอา เบิดไป
อืม
โอ้หัวใหญ่
หัวนี่สิสิบ่ไข่ก็มูอยู่ติ
นี่ นี่มันหักอีกเด้อหัวมันงาม
ให้มันหักอีกเด้อติ
อย่าให้มันหักหัวมันงาม
ติ ว่ามันว่าให้มันหักอีก
โอ้มันลงเหลึกหัวเหงา งัดไหมงัดไหม
เมียเหรอแม่
มันบ่เป็นตะขึ้นเด้อเนี่ย
โอ้ย
มันหัวใหญ่มันหัวใหญ่
เมีย มันเมีย
เออ มันก็สิหัวใหญ่แต่ว่า
ดินนั่นแล้วใหญ่กว่า เออ
เห็นบ่
ปาดโถมันคือติดคักติดแน่แท้
มันของห้างไม่ติ
บัวเด้
เว
พื
้
ด
ย มันเกิด
โผดโพ
อืม
สุดแล้วหัว หัวสุดแล้ว โอ้ยเขากับบ่มาพ่อหมองนี่แต่ที่แรกเนาะ
โอ้มอง สุดท้ายมองสิเศร้าเลย
โอ้ยสองโมงสิได้มาหยัง
มาก่อนเจ้า มันนำกับตัวไปทางคน
ไปทางว่าบ้านน้องยองเป็นคน
<laughs> ไข่อยู่อ้ายมีติงเดียว ได้อยู่ไข่อยู่
เขี้ยนี่มีติงเดียว
อือ
อ๋อฮอด
ซุ่มนี่มันจะติงเก่า
หัวเหงา โอ้เขาไม่หลายหลายติงให้เนี่ยเนาะติงเดียว ติงเดียวได้สามหัว
ว่ามันติงเก่าซ้ำพุ่นละ
หัวหนึ่ง หัวที่สองแล้วเหมือนกัน หัวนี้ก็ไข่อยู่นี่ หัวงามอยู่
แม่งจัวมัน
อุ้ยได้หลาย โอ้ ทั้งขี้ดินจักโลเลยเนี่ย <laughs> ได้หลายอยู่ได้นี่
ดินหนองก็บ่หนา
มีแต่หัวใหญ่ๆ เสียดายนั่นนี่
เบิ่งนะอ่ะ
ครับอีก
กิ้วกันลั่นบ่แม่นสับมันเป็นกิ้วแล้วมันหักเองของมันมันแม่ง
ซ่อนซ่อนหัวใหญ่
มัน
แม่งจัวมันหัวดำปื้อๆ
ทางเทิงมันสิเป็นมันตะปีไก่
ยินดีบักพี่ป้วนไว้ หน่วยดิบหน่วยดิบสองหน่วย <laughs> สามหน่วยนี่ โอ้ น่าจะเป็นหน่วยสุกเว้ย
ดิบขันมันแก่ก็เอาเนาะ
มันบ่แก่ซะแล้วนี่ กระเทือน หาไป
ลง
โอ้ยลงไปเลิกๆนี่มันเป็นหัวยากหลายมันก็บ่หัวใหญ่
เอามันเป็นหัวเก่าตัวนี้ เอาวิธีนี่เอาปลูกไว้ปลูกได้นี่
เออหมองนี้บ่ต้องเอาก็ได้ทั้งเทิง
ปลูก โอ้มันเป็นอันนี้ติ
อืม
โอ้มันเป็นเออ
หันละมัน ต่อออกตัวกัน
ต่อออก นี่ครับพี่น้องมันต่อกันจังซี่ อันนึงอันมัน ปีเก่าปีใหม่ ต่อกันจังซี่อันนี้ไปปลูกได้ กำลัง ลงหัวอีก ลงเลิกติ
ลงเลิกจักสิหัวใหญ่บ่บ่มันลงเลิก
ห้วย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มันต้องหัวใหญ่นะ มีแล้ว <laughs> โอ้ดินไหม ดินร่วน งามดีขนาดได้ดิน
อันตรายมันสิไม่กลัว
<laughs> โอ้ย หลุดอีกแล้ว
เสียมข้าน
โอ้ สองหัว
มันนี่สิบ่ใหญ่ดอกเนี่ย ไปเฮ็ดเอา ดู หัวเก่ามันที่มันเป็นหัวมันเป็น คนกลนมาบ่ได้หัวมัน มันเลยขึ้นเขี้ยวมา
หัวงามอยู่นี่แต่ว่ามัน นี่เห็นปะ หัวงามหัวงาม หัวยาวซะด้วย ครับ ลงหัวพร้อมกัน แต่ว่าหัวนี้สิน้อยกว่า โอ้แตก ดิน บีถึกดิน จะไปล้างน้ำเอา บีแห้งมาได้อันตราย เบิ่งหัวนี่อัน เสียนดินเจาะมันตัวนี้
เสียนนั่นแหละ
อ่า เดี๋ยวก็
กินได้เบิด
เคี่ยวนี่ได้สี่หัวแล้ว ครับพี่น้องสรุปผลงานครับ
ของเพิ่น <laughs> หนึ่ง
<laughs> อันนี้ของเพิ่นที่ <laughs> เต็มตาพอดีพูดเลย อันนี้มันก็ของฮอตได้ นี่หัวล่าสุด
มาได้อยู่สุดท้ายไปก้นเล่นอยู่ตั้งโดนฮู
หัว้ล่าสุดพี่น้อง โอ้ เอาหมันอยู่ครับได้หลายอยู่ ครับพี่น้อง โอ้นี่ ได้เวลาแล้วครับผม บ่ายสองสี่บ่ายสามแล้วครับผม นี่นะครับผลงานที่ได้ ตามที่ท้ายเบิ้งก้อนนั่นแหละครับผม ถือว่าหมันอยู่ครับผมไม่ได้บัตรสุดท้าย <laughs> ยังได้ก็ ฝากไปด้วยครับเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์ครับผมวิถีชีวิตครับผม นี่ก็ สิบุญเขาสากแล้วครับผมเลยได้หาโอกาส หมอมากลเพราะว่าก็เคย
ยืนที่สูงก่อนนะเฮ้ยยืนเบิ่งนะขามันสูง
เคยมากล เคยมากลทุกปีแล้วครับผมมากลทุกปีเพราะว่าจะได้ใส่ข้าวสาก แต่ว่านี่มันก็จะเป็น ช่วงๆครับผมส่วนสิเบิดฤดูกาล ครับก็จะเป็นช่วงพฤศจิกาท่านว่าผมครับอาจจะเบิดจงเบิดเบิดฤดูกาลครับผม ช่วงนั้นก็จะเป็นมันลดควย เครือมันจะเหลืองๆนะครับเขาก็สิมาเก็บตกช่วงพุ่นละครับผม กลับมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> หัวนี่หัวล่าสุดครับนี่หัวล่าสุด
ยาวคัก
ครับผมฝาก
ว่าแต่ไปพ้อหม่องสุดท้ายเนาะจ้ะ
กดติดตามตัวแดงๆครับข้างล่างครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมวิถีชีวิต การหาอยู่หากินครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมบาวไพศาลครับชาวเอลีครับผม ออนซอนอีสาน สิริอำลาพร้อมพี่น้องครับผมสวัสดีครับ นี่ครับผมผลงานแค่กับตาแล้วครับผม เบิ่งหัวหน่อย